สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการลงทุนอย่างมืออาชีพด้วยเครื่องมือจาก eFinance นะครับ ก็ทุกวัน พุธเช่นนี้นะครับ ก็เวลาดีๆก็มาติดตามเนื้อหาสาระดีๆในการ educate หรือให้ความรู้การใช้เครื่องมือจากทาง eFinance กันนะครับอ่ะแล้วก็แน่นอนนะครับ วันนี้ผมโอ๊ตธนธรนะครับ ก็อยู่กับวิทยากรของทาง eFinance นะครับ ยังไงก็ขอแนะนำเลยนะครับ อาจารย์นกนะครับของเราในวันนี้มาประจำการเพื่อให้ความรู้ดีๆกันนะครับอ่ะวันนี้เราจะ
ครับ ครับ
พูดถึงเอ่อเครื่องมืออะไรกับสถานการณ์ณตอนนี้กันดีครับอาจารย์นก เพราะว่าต้องบอกว่าโอ้โหช่วงนี้ตลาดนี้เขาเรียกว่าเหมือนรถไฟเหาะเลยนะครับทำให้โอ้โหเกิดความผันผวนเกิดความกังวลใจนะครับเออก็เออเราใช้เครื่องมือไหนเนี่ยมาช่วยบริหารการลงทุนให้เรามีประสิทธิภาพได้มากยิ่งขึ้นดีครับอาจารย์นกครับ
ครับ ใช่ครับ ครับผม ก็ อ่า สวัสดีครับคุณโอ๊ต แล้วก็สวัสดีนักลงทุนทุกคนนะครับ ก็ผมอาจารย์นกนะครับ
อืม
อ่า นี่เป็นครั้งแรกที่อัดเลย ก็อาจจะตื่นเต้นนิดนึง ต้องขออภัย
อืม
ด้วย โอเค โอเคครับ ก็
อา
อ่ะ เบื้องต้น โปรแกรมที่ผมจะใช้ในวันนี้ชื่อว่าโปรแกรม efin StockPickUp นะครับ แต่
อืม
ตัวโปรแกรม efin StockPickUp เนี่ย อ่ะ เป็นที่นิยมของนักลงทุน แต่มันต้องใช้บน Windows สิบ เท่านั้นนะครับ คือล่าสุดอ่ะเอ่อ
อืม
ตัว StockPickUp มีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่นะครับ จะสังเกตตรงนี้
อา
เจ็ดจุดสี่จุดศูนย์ อ่า มันจะต้องใช้ Windows สิบ เท่านั้นถึงจะใช้งานได้นะครับ ตรงนี้นิดนึง อ่า
อาความหมายก็คือเอ่อถ้านักลงทุนอ่าท่านไหนที่ใช้โปรแกรม
แล้วก็อ่า ครับ
Windows เนี่ยที่ต่ำกว่าเวอร์ชันสิบ
ครับ
ลงมาเนี่ยเอ่อณตอนนี้คือไม่
ครับ
support แล้วถูกไหมครับก็คือต้องทำการเอ่ออัปเดตตัว
ใช่ครับ
Windows นิดหนึ่งอานะครับเพื่อใช้งานโปรแกรมตัวนี้
ใช่ครับ ก็ ครับ ใช่ครับ เพราะว่า หนึ่ง ก็คือเราเล็งเห็นถึงความปลอดภัยของ ของตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วก็ข้อมูลส่วนบุคคลด้วยนะครับ
อืม
เพราะว่าตอนเนี้ยโดน hack ค่อนข้างบ่อย แล้วก็ปัญหาหนึ่งที่จะเจอบ่อยๆ
อืม
คือ เอ่อ ลูกค้าส่วนใหญ่ใช้ Windows ไม่แท้ อะไรเงี้ยครับ ก็มีโอกาสที่จะโดนไวรัสได้ง่าย
อืม
นะครับผม
อาก็จะเพิ่มความปลอดภัยให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ
ใช่ โอเค ครับ ใช่ก็คือแบบนอกจากความสวยงามของโปรแกรมมากขึ้น
อืม
แล้วก็เล็งเห็นถึงความปลอดภัยของโปรแกรมด้วยนะครับ เพราะว่าการใช้ เอ่อ ตัวเทคโนโลยีแบบการเขียนแบบใหม่อะ
อืม
มันทำให้เหมือนกับโปรแกรมอะมันโหลดได้เร็วขึ้นด้วย
อืม
ลักษณะนี้ครับผม
โอ้เยี่ยมเลยครับอะมาพูดถึงฟีเจอร์ฟังก์ชันในวันนี้กันบ้างครับอาจารย์นกครับอืม
ใช่ โอเคครับผม ก็สำหรับหัวข้อวันนี้ อ่ะ ผมเตรียมเอกสารมาแล้วนะครับ ก็เป็นฟังก์ชันการตอบโจทย์เทรดเดอร์นะครับ
อืม
ตัว อี พี แรกนะครับ
อืม
อ่า
ครับ
ทีนี้ โปรแกรมแรกที่ผมจะสอนก็คือเป็นโปรแกรมหาหุ้น volume เข้านะครับ อ่า ผมเรียกมันว่าเอฟหก
โอ้โฮ อันนี้น่าสนใจมาก
อ่า
อืม
ผมเรียกมันว่า เอฟหก เพราะว่ามันเป็นคีย์ลัดในการกด อ่า นักลงทุนจะรู้ครับว่า เนี่ยถ้ากด เอฟหก อะคือหน้านี้นะครับ มันชื่อว่าฟังก์ชัน
อา
compare average volume ไฟว์ นะครับ เอาไปดูที่หน้าโปรแกรมจริงกันเลยดีกว่านะครับ อ่า
ครับ คือกด เอฟ หก ตรงคีย์บอร์ดเนี่ยแหละ
ครับ
มันก็จะเป็น shortcut เมนูขึ้นมาให้
อากดเอฟ หกตรงคีย์บอร์ด
อาครับ
ใช่ ก็ คือสามารถกด เอฟ หก ได้เลยนะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่รู้จัก เอฟ หก <chuckles> พอดีตอนนี้
อื ม
template มันมีการแบบเปิดใช้งานแบบใหม่ อ่า ใช้ไวกว่าเดิมนะครับ
ครับ
วิธีการเปิดไปที่
อืม
template ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ มันจะชื่อว่า Tem Template ครับ โอเค
อา นะครับ
ส่วนของกรุ๊ปนะครับ ด้านซ้ายมือเลื่อนไปที่ Standard Template ครับ อ่า
โอ้โฮ อันนี้เมนูเปลี่ยนไปนะครับเนี่ย
เป็นฟังก์ชันสำเร็จรูปใช่
อืม
ใช่ มันเป็นหน้าใหม่ครับก็คือ
อาสวยขึ้นกว่าเดิม
มันเป็น
อืม
ใช่ มันแบบ มันทำให้เหมือนต้องใช้ Windows สิบ เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเขาเขียน เอ่อใช้ฟังก์ชันแบบใหม่
อืม
ลักษณะนี้ครับผม
ครับ
ไปในส่วนของ
อา
Standard Template นะครับ แล้วก็ ชื่อว่านี่ครับ at compare average volume ไฟว์ ที่ผม เอฟหกก็คือนี่ตรงนี้นะครับ
อืม
เราสามารถกดดาวไว้ได้นะครับ พอเรากดดาวปั๊บเนี่ย สมมุติว่าเราไปที่กลุ่มอะครับ Favorite มันจะขึ้น อ่า เราไปที่หมวด Favorite ปุ๊บ
โอ
ก็คือติดดาวไว้
้เยี่ยมเลย อา เหมือนเซฟ favorite เอาไว้อืม
ใช่ มันก็จะง่ายแบบไม่ต้อง scroll scroll ลงอะไรเงี้ย คือรุ่น รุ่นเก่าจะเป็น Standard Template ที่ต้องแบบ
อืม
scroll ลงเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้มันง่ายขึ้น
ใช่ ๆอืม
หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ สมมุติว่าเราไป เลื่อนลงไปด้านล่าง ล่างสุดอะครับ ที่ All Template อะ แล้วเราพิมพ์ก็ได้ครับ อย่างเช่น compare อย่างเงี้ยครับ ขออภัยครับ ผมเปลี่ยนภาษาก่อน อ่าเนี่ย
อ๋อเป็นแบบเซิร์ชด้วยได้ด้วย
มันจะเป็น at compare average ไฟว์ก็คือสามารถ
อืม อืม
search ได้เลย อ่า ง่ายครับ
โอเค
กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับก็จะแสดง
เยี่ยมเลย อืม
อ่า ชื่อที่เราต้องการ โอเค อ่ะ ผมลองเปิดดูปั๊บ
ครับ
อ่า จะสังเกตว่าโหลดเร็วขึ้นเยอะมาก สิ่งที่ผมแบบแปลกใจมากคือ
อืมอืม
ผมใช้อยู่ทุกวัน คือแบบมันโหลดเร็วขึ้นเยอะมากครับ ก็นี่ก็เลยแบบ
อืม
เป็นเวอร์ชันใหม่ที่แนะนำนะครับ ก็อาจจะติดขัดนิดนึง ถ้าบางคนยังใช้ Windows เจ็ด อยู่ ก็มีลูกค้าที่ยังใช้ Windows เจ็ด อยู่ อัปเกรดนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็
อาใช่ครับ อืม
อ่า ฟังก์ชันใหม่ของโปรแกรมนะครับ โอเค
อืม ครับ
ที่ผมจะให้สังเกตนะครับ ก็คือที่หน้าต่างด้านบนครับ มันจะขึ้นชื่อว่า Compare Average Volume ไฟว์ มันเป็น
อืม
ฟังก์ชันที่ติด หนึ่งในห้า ครับ ของนักลงทุนแบบใช้บ่อยมาก หนึ่งในห้า ของ StockPickUp เลย คือ
เออจะบอกอย่างงี้
พอทุกคนบอกหน้า เอฟ หก ปั๊บ
อืม
รู้จักแน่นอน ใช่
ใช่ จะบอกงี้ ผม
ทีนี้
ใช้ ส่วนตัวใช้ทุกวัน อืม
<chuckles> ใช่ครับ
อาเปิดทุกวันเลยครับ
สุดยอดครับคือแบบ
อืม
ใช่ ทีนี้ เอ่อ ส่วนแรกที่ผมจะแนะนำก็คือการหาหุ้น volume เข้าอะครับ มันจะมี สาม ขั้นตอน อ่า สาม ขั้นตอน
อืม
ผมพูดนึกถึงเครื่องกรองน้ำ ไม่ ไม่ใช่เครื่องกรองน้ำนะครับ <chuckles>
<chuckles>
โอเค พอ พอพูดถึงการกรอง อะไรเงี้ย จะนึกถึงเครื่องกรองน้ำอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะครับ หนึ่ง ก็คือ
อืม
ถ้าเราจะซื้อหุ้น หนึ่ง ตัวครับ เราจะต้องซื้อหุ้นที่เป็นบวกเท่านั้นใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ไหมครับคุณโอ๊ต เราต้องซื้อหุ้นที่เป็นบวกนะ <chuckles> โอเค
ใช่ ใช่ครับ ใช่เออ
คือทีนี้
คืออาจจะใช้คำว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นเป็นบวก อา หรือว่าเป็นบวกอยู่แล้วเราก็เป็น
อาใช่
Trend Follow อะไรพวกนั้นนะครับ ซึ่งเสริม
ใช่ใช่ครับ
เสริมอาจารย์นกแล้วกัน คือ
ครับ
ราคามันจะขึ้นไม่ได้หรือขึ้นแรง ๆ ไม่ได้ ถ้าเหมือน volume มันไม่ support volume มันไม่เข้าเนาะ อันนี้ก็จะมาช่วยกรองเรื่อง
ใช่
เออ ตัว volume หรืออะไรพวกนี้ด้วย อา นะครับ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ สุดยอดครับ โอ้โฮ
อา
แฟนพันธุ์แท้จริง ๆ ครับคุณโอ๊ต <chuckles>
เออ อันนี้ผม
โอเค
confirm confirm ว่าใช้ทุกวัน
ครับ
เออ <chuckles>
<chuckles>
ครับ
เยี่ยมครับก็ขั้นตอนแรกผม
อาเชิญอาจารย์นกต่ออืม
ครับ ในช่องที่เขียนว่า Percent Change นะครับ อันเนี้ยผมเลือกเป็นมากกว่าหรือเท่ากับ
อืม
ก็คือ ผมใส่เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ครับ เพื่อต้องการกรองเฉพาะหุ้นที่เป็นบวกเท่านั้น
อา
จากนั้นผมกดอ๋อ ขออภัยครับ มี Pop up พอดีตั้งแจ้ง เตือนไว้ <chuckles> กด Go นะครับ
อืม
กด Go ปั๊บ อ่า สิ่งที่เราจะเห็นคือความเขียวขจีนะครับ ขณะที่เซ็ตคือสีแดง
โอ้โฮ
อันนี้ตาเรา พอสมควร <chuckles>
เออ
เราได้หุ้น
อันนี้พูด
เป็นบวกแล้ว
พูดง่าย ๆ ก็คือ
ครับ
คือจะตัดหุ้นที่ เอ่อ ติดลบหรือราคาลงในวันนั้น ๆ เนี่ย ออก ไปเลย
ใช่
เราจะมากรองเนี่ย เอาตัวเฉพาะที่ปรับตัวขึ้นหรือเป็นบวกเท่านั้นนะครับ
ใช่
หรือบางท่านที่ใช้แบบ
ใช่ครับ
standard เลย เป็น default เนี่ย มันก็จะรวมมาให้ทั้งหมด
ครับ
ถูกไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นบวกหรือจะเป็นลบ
ครับ
อาคละกันไปอะไรพวกนั้น
ใช่
อืม ครับ
ใช่ครับ เราก็เลือกเฉพาะหุ้นบวก ทีนี้
อืม
ไม่ได้หมายความว่าผม ผมจะต้องเล่นเป็นแบบหุ้นเฉพาะหุ้นบวกนะครับ บางคนเขาเล่น short อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็เล่นกลับด้านได้ อ่า เขาก็เลือกเฉพาะหุ้นแดง
อาได้
อะไรงี้ก็ได้ครับ คือผมแค่แบบบอกว่า
อืม
ตอนเนี้ยผมอยากจะเลือกซื้อหุ้นแบบเป็นฝั่งซื้อแล้วถือ หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นการเหมือนการลอง
อืม ครับ
ก็คือเหมือน เหมือนกับซื้อขาขึ้นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ หลังจากเราได้ เอ่อ ในส่วนของหุ้นที่เป็นหุ้นบวกอย่างเดียวนะครับ ทีนี้
อืม
สังเกตด้านขวามือนะครับ อ่า บางคนลืมติ๊กนะครับ ตอนแรกสมมุติว่า default มามันจะไม่ได้ติ๊ก อ่า ให้ติ๊กตรง exclude ดี ดับเบิลยู นะครับ ก็คือเราจะไม่เอาในส่วนของ ดี ดับเบิลยู อ่า สำหรับคนที่เล่นเฉพาะหุ้นอย่างเดียวครับ
อืมอืม ครับ อืม
อ่า ขั้นตอนที่สองก็คือผมอยากหาหุ้น volume เข้าที่เป็นบวก และเป็นหุ้นที่มีคนซื้อมากกว่าคนขาย เราก็มีโจทย์ที่ว่าเราควรที่จะใส่เลขเท่าไหร่ อ่า
อืม
คำตอบก็คือ
อา ครับ
สี่สิบห้า
เออ ทำไมถึงเป็นสี่สิบห้า
เพราะว่า
ครับ อืม
อ่า จริง ๆ การซื้อ ซื้อหุ้น หนึ่ง ตัวใช่ไหมครับ มันจะประกอบไปด้วย volume คนซื้อนะครับ
อืม
แล้วก็ volume คนขาย และอีกส่วนหนึ่งเขาเรียกว่า
ครับ
เอ ที โอ เอ ที ซี โดยปกติการซื้อขายหุ้นใน
อืมๆ
หนึ่ง วันเนี่ย ถ้าผมคิดว่า เอ ที โอ เอ ที ซี เนี่ย น่าจะประมาณ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป อ่า
อืม อาครับ
พอรวมกับเปอร์เซ็นต์ by volume ก็น่าจะเกิน ห้าสิบ ก็น่าจะเกิน
ใช่
ห้าสิบ
อืม
ก็แสดงว่าก็ต้องมีคนซื้อมากกว่าคนขายแน่ๆ เกิน ห้าสิบ แต่ก็มีลูกค้าบางท่านบอกแบบฟังผมแล้วบอกว่า
อืม
ผม ผมไม่เชื่อหรอกว่าจะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมเอาชัวร์เลย
อืม
ผมใส่ ห้าสิบ เลย
อา นะครับเอาชัวร์
ผมใส่ห้าสิบ
ๆเลยอืม
ชัวร์แน่ๆ คือเกินแน่ๆ แบบเกินแน่ๆ ห้าสิบ
อืม
เนี่ย
ครับ
ผมก็ใส่ ห้าสิบ
อืม
แบบนี้ก็ไม่ผิดครับ ก็ใส่ ห้าสิบ ก็ได้ ผม ผมก็ไม่ผิด อ่า ฉะนั้น
อืม
ข้อแรกก็คือเราได้หุ้นบวก ก็คือใส่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมครับ ขั้นตอน สอง ก็คือใส่เปอร์เซ็นต์
อืม
by volume มากกว่า ห้าสิบ อ่า
เออ
อันนี้คือกรอง
คือแรงซื้อมากกว่าแรงขายแน่
สอง ขั้นตอนแล้ว
ๆ
อ่า
อืม ครับ
ใช่ก็เป็นหุ้นบวกนะครับ
อืม
มีคนซื้อมากกว่าคนขายแน่ๆ แล้วทีนี้
อืม
ประโยชน์ของ Compare Average Volume ไฟว์ เนี่ย ก็คือการหาความผิดปกติของหุ้น อ่า ในด้าน Volume นะครับ
อืม
ทีนี้
อา
จุดที่เราจะสังเกตก็คือมันชื่อว่า at ซี เอ็ม พี อาร์ มันย่อมาจากเปอร์เซ็นต์ compare นั่นเองนะครับ
อาครับ
ทีนี้ชื่อมันก็บอกว่า compare แต่มัน compare กับอะไรล่ะ อ่า อย่างเช่น
อืม
วันนี้หุ้น ซี วี เนี่ย ขึ้น ห้าร้อย นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
สิ่งที่มันคำนวณก็คือ
ห้าเท่า อืม
ห้า เท่า ใช่
อืม
เฉพาะเพียงวันนี้วันเดียวนะครับ ขึ้นมา ห้าเท่า
อืม
อ่า วอลุ่มวันนี้คือล้านสาม
ครับ
อ่า ล้านสาม ทีนี้มีอีกตัวที่มันเปรียบเทียบก็คือ เอ วี จี Value ไฟว์ ห้า หมายความว่า
อืม
มันจะนำละ อ่า ปริมาณการซื้อขาย ห้า วันเฉลี่ยนะครับ ทั้งวัน ห้า วันเนี่ยมารวมกัน
ครับ
แล้วก็เฉลี่ยหาร ห้า อ่า
อา
เฉลี่ยออกมาเนี่ยได้ สองแสนสี่ พอเราเอา Trade Volume อ่า
อืม
ล้านสามหารด้วย สองแสนสี่ เราจะได้ค่าออกมาคือ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด
อา
แสดงว่าหุ้นตัวเนี้ย
โอเค
ผิดปกติเมื่อเทียบกับ ห้า วันย้อนหลัง ห้า เท่า อา
อืม
แล้วก็มีคำถามอีก
โอ้โฮ อันนี้
อา
อืม
มีคำถามอีก
อาอันนี้ขยายความ
แล้ว
เออ ครับ อาจจะ อาจจะเสริมนิดหนึ่งเผื่อท่านผู้ชม
ครับ
ยังงง ๆ อยู่ ถ้าอธิบายแบบ
ครับ
ง่าย ๆ ก็คือ volume วันเนี้ยมันโตขึ้นเป็น ห้า เท่า เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ย ห้า วันย้อนหลังนั่นเอง โอ้โฮแสดงว่า
ใช่ ใช่ครับ
เฮ้ย อันเนี้ยมันต้องมีประเด็น หรือมีอะไรสักอย่างแล้ว ที่คนมานิยมในการเทรดเพิ่มขึ้นถึง
ใช่
ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อา เราก็ต้องเป็น Watch list ของเราแล้ว
ใช่
ถ้าในสาย ในสายเทรดเนาะ
ครับ
ในสาย trading เนี่ย เออ ต้องมาจับตามองกันแล้ว
อา
อืม ครับ
ใช่ครับ ครับผม ทีนี้ก็มีคำถามอีกครับว่า ผิดปกติเนี่ย มันควรกี่เท่า เออ
อื
มี
ม ๆๆอืม
มีคนถามผมอีก มันควรกี่เท่า คำตอบก็คือ สาม เท่าครับ
อืม
สาม เท่าคือค่าที่มันมีความผิดปกติจริง เพราะบางทีเนี่ย สมมุติว่าบางคนใส่แค่ สองร้อย ก็คือ สอง เท่า ผมว่ามีการซื้อขายแค่
ครับ
สอง เท่าเนี่ย มันถือว่าปกติ อา
อืม
แต่ถ้า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่า สาม เท่าเนี่ย โดยเฉพาะนะครับ เกิดขึ้นก่อน สิบเอ็ด โมง คือเหมือนกับตลาดเปิดตอน สิบ โมง ใช่ไหมครับ เทรดแค่ชั่วโมงเดียวอะ
อืม
คือพุ่งขึ้นไป สาม เท่า มันต้องมี มีอะไรพิเศษ มีแบบเหมือนเหตุการณ์อะไรพิเศษสักอย่าง ที่แบบอยู่ดี ๆ ก็
อา
มีคนมารุมซื้อรุมขายหุ้นตัวนั้น ๆ น่ะครับ อาแบบนี้
อาครับ สาม เท่า หรือ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็คือถือว่ามีนัยสำคัญแล้ว
ใช่
อา
ใช่ มันมีนัยสำคัญ
ครับ
แต่บางคนก็บอกว่า
อืม
สองร้อย ก็พอแล้ว ดูตลาดด้วย อะไรอย่างเงี้ย คือแบบมันก็ไม่มีไม่แบบ
อืมอืม
ไม่ได้มีอะไรตายตัวว่าแบบผมบอก สามร้อยแล้วมันจะถูก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ สองร้อย บางคน
อืม
เลือกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาใช้ สองร้อย แล้วมันได้
ครับ
ได้กำไร ก็ มันก็ไม่ผิดครับ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน
อืม ๆ
ใช่
โอเค
โอเค
ครับ
ทีนี้สุดท้ายก็กด Go ครับ อา เราเลือกหุ้นที่มีความผิดปกติจริงนะครับ วันนี้เนี่ย
อืม
มีอยู่ทั้งหมด สาม ตัว อา
โอ้โฮอันนี้ต้องบอก
หุ้นตัวแรกคือซี วี อา
อืม ครับ อะ คือต้องบอกว่า
อา
หุ้นในตลาดที่เทรดเนี่ยมัน แปดร้อย กว่าตัวอันนี้กรองมาเน้น
ครับ
ๆ เลยที่ volume มีนัยสำคัญที่เพิ่มขึ้นแบบผิดปกติเหลือแค่
ใช่ <chuckles>
สามเท่านั้น
ใช่
ใช่ไหมครับอาจารย์นก อืม
ใช่ เหลือ สาม ตัวจาก แปดร้อย
อืม
ตัว และที่สำคัญ
อืม
มันเคลื่อนที่แบบ เอ่อ ค ขออภัยครับ มันเป็นการกรองหุ้น volume เข้าแบบ real time
อืม
อ่า ก็คือแบบมีความผิดปกติอะไรก็จะ
โอ้โฮ
real time เลย ก็คือตามสถานการณ์ในตลาด
อืม
มันทำให้เหมือนฟังก์ชันเนี้ยได้รับความนิยมกับนักลงทุนนั่นเองนะครับ
อืม
ตัวเทรดเดอร์อ่า
อาจริงเลย ครับ
แบบนี้นะครับ
อืม
ครับผม ทีนี้ให้เราสังเกตก็คือ หนึ่ง เราได้หุ้นทั้งหมด สาม ตัวใช่ไหมครับ
อืม
อันดับหนึ่งคือ ซี วี ผิดปกติ ห้า เท่านะครับ เราเหลือบไปด้านขวาตรงเปอร์เซ็นต์ change น่ะ ขึ้นไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ เฉพาะวันนี้
อื้อฮือ
อื
โอ้โฮ
ม
มาจริง อืม
มาจริง ใช่ครับ มาจริง แสดงว่า
อืม
มันเป็นหุ้นที่มีคนซื้อมากกว่าคนขาย มีคนรุมซื้อแล้วก็ผิดปกติจริง อ่า อันดับหนึ่ง
อืม
ทีนี้
ครับ
ก็มีนักลงทุนถามผมอีกว่าแบบ คุณนกได้หุ้นมา สาม ตัว ซัดทั้ง สาม ตัวเลยไหม กด buy เคาะขวาซื้อเลยได้ไหม อะไรเงี้ย
อืม ๆ
คำตอบคือไม่ได้ครับ
ครับ
<chuckles>
เออ ต้องทำไงต่อ อืม
เออ ต้องทำยังไงต่อครับ ให้เราทำการเช็คกราฟเทคนิคก่อนนะครับว่าเราควรจะซื้อ
อืม อา
อ่า ตามได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย บางทีแบบ
อืม
มันขึ้นสูงไปแล้ว อะไรเงี้ย ไม่ควรตาม อย่างเงี้ยครับ วิธีการก็คือให้เราเปิดกราฟเทคนิคนะครับ คลิกขวาที่ชื่อที่ ที่เราต้องการนะครับ คลิกขวาที่ อย่างเช่น ซี วี แล้วเลือกเป็น Open ซี
อื ม
วี with นะครับ เลือกเป็นกราฟ
อืม
อ่า ขยายหน้าจอได้โดยการดับเบิลคลิกที่ Title Bar ตรงนี้นะครับ ทีนี้ อ่า เดี๋ยวผมลองซูมเข้าไปนะครับ วิธีการซูมคือคลิกขวาค้างนะครับ แล้วก็ปล่อยมือแบบนี้ อ่า บางคนก็ถามว่าซูมยังไงอะไรเงี้ย
อืม
<chuckles> คลิกขวาค้าง อ่ะ เดี๋ยวผม
อืม ๆครับ
ทำอีกทีหนึ่งนะครับ สมมติว่ามีกราฟเทคนิคปั๊บ คลิกขวาค้างจุดที่เราอยากจะซูมเข้าไปนะครับ zoom in คลิกขวาค้างแล้วก็ปล่อยมือแบบนี้
อืม
อ่า แบบนี้นะครับ ทีนี้
อา
เราเห็นแล้วว่า ซี วี เนี่ย เป็นหุ้นขึ้นแท่งเขียวสูงเลย
อืม ใช่
อ่า ทีนี้ผมอยากจะแนะนำ indicator ตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้ในการดูแนวโน้มหุ้น อ่า เพราะว่าปัญหามันคืออย่างนี้ครับ บางคนบอกว่าแท่งสูงขนาดนี้เป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้ว อ่า บางคนบอกว่า
อืม ๆ ๆ
ยังไม่ถึงจุดนี้ที่สูงๆตรงนี้ ถือว่ายังไม่ขึ้น
อืม ครับ
อ่า ผมก็เลยพามาตรงนี้ครับ อ่า ไปที่ดูที่เอกสารปั๊บ ผมใช้ indicator นะครับ ชื่อว่า Zigzag ในการดูแนวโน้มราคาหุ้น อ่า เดี๋ยวผมพาไปวิธีการเพิ่มนะครับ
อืม
Zigzag ในกราฟเทคนิคง่ายๆครับ ไปที่ช่อง Symbol ตรงนี้นะครับ สีขาวๆตรงนี้ แล้วพิมพ์คีย์ลัดง่ายๆครับว่า dot dot ก็คือจุดอะครับ
อืม
Z
ครับ
I G นะครับ Z A G zigzag
อา ครับ
อ่า เลือกปั๊บก็กด enter อ่า บาง แล้วเขา เขาก็ถามผมอีก ไม่เห็นว่ามันจะ zigzag อ่ะ บังเอิญว่าอันนี้ ซี วี มัน มันมีการเคลื่อนที่แบบไวนะครับ แบบไวคือแบบเหมือนกระ
อืมๆ
สะบัดแรงอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบเห็น แต่จริงๆการตั้งค่า zigzag เนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่ สิบ สิบ เนี้ย มันมาจากต่างประเทศ คุณโอ๊ตครับ หุ้นต่างประเทศอะ สังเกตว่าเวลามันขึ้นมันจะขึ้นแรงใช่ไหมครับ
อืม
เวลาขึ้นแรงลงแรงแบบทำกำไรก็แบบข้ามคืนก็คือแบบขึ้นเยอะมากอะไรอย่างงี้
อืมครับ
ทีนี้ลักษณะของหุ้นไทยเนี่ยในกราฟแบบรายวันนะครับ ซิกแซกที่เหมาะสมอ่ะก็คือ หนึ่งจุดห้า วิธีการก็คือคลิกที่ ซิกแซก ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Indicator Property มันจะเป็นหน้าตั้งค่า Indicator นะครับ ซิกแซกเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เลือก
อืมครับ
value เป็น หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า หมายความว่าทุกครั้งที่มีการเคลื่อนไหวของราคา หนึ่งจุดห้า เนี่ยจะมีการวาด ซิกแซก ลงไปบนกราฟเทคนิค
อืม
อ่า
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนสีนิดนึงให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไซส์เป็นไซส์สาม สิ่งที่เราจะได้คือ ซิกแซก หน้าตาแบบนี้ อ่า
อืม ครับ
จุดที่เราสังเกตนะครับ ก็คือ จุดแรก เขาเรียกว่า A shape A shape คือจุดที่เป็นสูงสุดในแต่ละจุดการเปลี่ยนราคาครับ อ่า เป็นเหมือนแบบเป็นหลังคาอย่างเงี้ย
อืมๆ
อ่า เขาเรียก ผมเลยเรียกว่า A shape
ครับ โอเค
ตรงกันข้ามคือ V shape
เป็นเหมือนตัว เอขึ้นไป อืม
อ่า
ครับ
ถ้า ถ้าส่วนบนสุดก็คือเป็นตัว
อืม
A นะครับ
อืม
ส่วนล่างสุดเป็นราคาต่ำสุดคือตัว V อ่าเป็นตัว V นะครับ
อืม อือ
อ่า ทุกครั้งที่ราคามีการขึ้นลงขึ้นลงแบบเนี้ย มันก็จะเป็นลักษณะของการ ซิกแซก อ่า นั่นก็คือหน้าตาของ Indicator นะครับ ทีนี้ ผมพามาดูในส่วนของการดูว่าหุ้นตัวนี้เป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วหรือยัง อ่า
อืม อะดูยังไงครับ?
อันนี้เป็นทฤษฎีดาว อ่า ทฤษฎีดาวนะครับ
อืม
บางคนก็บอก Dow Theory อะไรเงี้ย ใช่
อืม
ก็คือแนวโน้มขาขึ้นเนี่ย ให้เราดู V อ่า ให้เราดู V ทีนี้สมมุติว่าผมยกตัวอย่างหุ้น อิชินะครับ อันนี้ไม่ใช่การชี้นำหุ้นนะครับ แค่ยกตัวอย่าง <chuckles>
อาเป็นเป็น Case Study เฉย
ไม่ใช่การชี้นำนะครับ
ๆ ไม่ได้เกี่ยวกับการแนะนำการซื้อขายใด
อ่า
ๆ อา นะครับ
ใช่ๆ
อืม
มันเป็นกรณีตัวอย่างนะครับ ทีนี้
อืม
ให้เราสังเกตนะครับ ตัว V ล่าสุดเนี่ยอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่า
อืม
V ล่าสุดที่เราเห็น แล้วก็ V ก่อนหน้าอยู่ตรงนี้
อืม
แนวโน้มขาขึ้นคือ V ล่าสุดนะครับ อยู่สูงกว่า V ก่อนหน้า แบบเนี้ย
อา ก็เหมือนยก Low อา
ดูง่ายมาก
นะครับ
ใช่ ก็พูดง่าย ๆ คือยก Low ขึ้นนะครับ ยก V ก็คือยก
อืม
Low ขึ้นนั่นเอง อ่าแนวโน้มขาขึ้นดูง่ายครับ
อืมอือ
อ่า
อืม
ถัดมา เราสามารถใช้นะครับ ตัวการยก Low เนี่ยในการ Trailing Stop อ่า บางคนบอก Trailing Stop คืออะไร Trailing Stop คือการยกจุดตัดขาดทุนขึ้นเรื่อย
อืม
ๆ อา
อืม ครับ
ถ้า ถ้าสมมุติว่าหุ้นค่อย ๆ ขึ้นไปเรื่อย ๆ ใช่ไหมครับ แล้วเราล็อก ลัก ลัก อ่า เขาเรียกว่า ล็อกการตัดขาดทุน ส่วนในส่วนของกำไรขึ้นเรื่อย ๆ เขาเรียกว่า Trailing Stop อา
อืม
แบบนี้นะครับ
ครับ
อา ทีนี้ อะ ลองมาดูตัว ยกตัวอย่างหุ้น ที ที บี นะครับ อันนี้ไม่ใช่การชี้นำ นะครับ <chuckles>
อืม
สมมุติว่า อ่า ผมเป็นคนที่อยู่จุดตั้งต้นตั้งแต่แรก ๆ นี้ ผมสามารถเข้าหุ้น ที ที บี เนี่ย ตั้งแต่จุดเปลี่ยนแนวโน้ม จุดนี้นะครับ อา แล้วผมถือหุ้น ที ที บี ปรากฏว่ามันไปทำ V shape ยกตัวมากขึ้น
อืมครับ
อา จุดตัดขาดทุนตอนแรกผมอยู่ตรงนี้ ผมก็ยกจุดตัดขาดทุนขึ้นไป
อืม
อ่า ตามการวาดตัว V นะครับ จากนั้นมันก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น แล้วก็ลดลงอีก
อืม
ย่ออีก อ่า ผมก็ยก V ขึ้นไปอีก แสดงว่า
โอเค
การยก ขึ้นเรื่อย ๆ เนี่ย มันจะทำให้เราอะมีกำไร อย่างน้อยก็มีตุนแบบ อย่างน้อยต่อให้หุ้นแบบกลับตัวลงปั๊บ เราก็มีกำไร ใช่ไหมครับ
อืม
บางคนเนี่ยถือหุ้น เอ่อ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอ พอเราถือหุ้นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมคืนหมดเลย
ปั๊บ
อืม
คืนหมดเลย ใช่ คือแบบบางที
อืม
คิด มันจะเกิดความโลภครับ เหมือนกับว่า เหมือนยิ่ง ยิ่งเราเสีย เหมือนแบบเราเสียเยอะ เราคิดจะเอาคืนน่ะครับ
อืม
เหมือนแบบพอเราเจอคนที่ใช่แล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แบบเหมือนหุ้นที่ใช่แล้ว เราก็อยากได้เค้นกำไรของมันเยอะ ๆ เยอะ ๆ อะไรอย่างเงี้ย พอ พอเค้นปั๊บ
อา
ปรากฏว่าแบบ
ครับ
โอ้โฮ ขาดทุนเลย งาน อะไรเงี้ย
อา โอเคอาจจะเสริม
เขาก็จะบอกว่า รู้อะไรไม่สู้รู้งี้
อืม
<chuckles> อะไรอย่างเงี้ยครับผม
<chuckles> อาจจะเสริมอาจารย์นกอย่างงี้ครับ ผมว่าไอ้ตรงเนี้ยเนี่ย
ครับ
เครื่อง หรือเครื่องมือเนี้ยมันเอาไปใช้ประโยชน์จริงได้
ครับ
แล้วก็เหมาะกับสถานการณ์ ณ ช่วงนี้ด้วยเนาะ ที่ตลาดมันค่อนข้างผันผวนเนาะ
ใช่
บางตัวที่
ใช่ครับ
เอ่อ แบบยิงบั้งไฟขึ้นไปเลย แต่เราเนี่ยไม่มีจุดในการที่แบบล็อกกำไรอะ
<chuckles>
เออ วันรุ่งขึ้นมันอาจจะ
ใช่
โอ้โฮ ลงกลับมาที่เดิม หรือทำให้เราขาดทุนได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องมือเนี้ย
ใช่
อย่างที่อาจารย์นกแชร์ว่าจุด
ครับ
เอ่อ ที่มันเป็น V shape แล้วก็จุด Low เนี่ย อันเนี้ยเราตั้งเป็นเหมือน
ครับ
เอ่อ จุดล็อกกำไรของเราไว้ได้นะครับ แล้วก็มันสามารถ
ใช่
เอ่อ ไม่ให้มันเสียรอบด้วย หมายถึงขายเร็วเกินไปเราก็
ใช่
let profit run คือถ้ามันยังขึ้นต่ออยู่
ใช่
และ low ข้างล่างเนี่ย
ใช่
มันยังไม่ทำ low ใหม่เนี่ย เราก็ปล่อยให้มัน run ขึ้นไปก่อน อา แล้วเมื่อ เอ่อ ลง ราคาลงมาแตะ low ที่เราล็อก จะล็อกกำไรเนี่ย เราค่อยขายออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ครับ
ก็จะทำให้เราเนี่ยกินเต็มคำได้มากขึ้น แล้วก็ประกอบกับ เอ่อ จุด stop loss เนี่ย มันก็มีวินัยที่มันชัดเจนด้วยที่เรากำหนดเอาไว้ อันนี้จะเป็นประโยชน์มากๆ อา นะครับ อา ครับ อันนี้ก็ เอ่อ ตัว Zigzag อย่างที่บอกไปเลย เอาไปใช้ประโยชน์
ครับ
เอ่อ ลักษณะนั้นได้เป็นอย่างดี เหมาะกับ อ่า สถานการณ์ณตอนนี้ด้วยนะครับ อาจารย์นก อา
ครับ
แล้วก็จริงๆมาถึงช่วงท้ายแล้ว เราก็ต้องบอกว่า โอ้โฮ
ครับ
เราไม่ได้มี อี พี เดียวแน่นอน อันนี้เราเพิ่งแตะไปแค่
<chuckles> ครับ
เอ่อ ฟีเจอร์ ฟังก์ชัน หนึ่ง อัน สอง อันเองเนาะ จริงๆแบบมันใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะมากมาย
ครับผม
แล้วก็ดูเทรนด์แนวโน้มอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวสัปดาห์ เอ่อ ไม่ใช่สัปดาห์สิ เป็น อี พี หน้าเนี่ย เดี๋ยวอาจารย์นกจะมา
<chuckles> ครับผม
จัดเต็มให้อย่างแน่นอนนะครับ แต่โดยสรุป คอนเทนต์ในวันนี้อย่าลืมเอาไปใช้งานกัน
ครับผม
โดยเฉพาะฟังก์ชัน เอฟ หก
ครับ
จำง่ายๆ กดคีย์บอร์ด เอฟ หก เลยเป็นการ
ครับ ครับ
compare หรือเปรียบเทียบ volume เนี่ย เอ่อ เฉลี่ย ห้า วันล่าสุดย้อนหลังเปรียบเทียบกับ volume ของณวันนี้เนี่ย เออ ว่ามันมี volume เข้ามาอย่างมีนัยยะสำคัญหรือเปล่า ซึ่งอาจารย์นกก็ได้ให้ trick เอาไว้ว่า เฮ้ย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้า volume เข้าเกินค่าเฉลี่ย ห้า วัน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถือว่าค่อนข้างมีนัยยะสำคัญแล้ว แล้วก็โดยเฉพาะในช่วงที่ โอ้ ก่อน สิบเอ็ด โมง หรือประมาณ สิบเอ็ด โมง เนี่ย volume เข้าขนาดนี้เนี่ยอาจจะมีแรงเขาเรียกกันมา
ครับ
trading เก็งกำไรกันได้นะครับ อันนี้อาจจะเหมาะสำหรับสาย
ครับ
สายซิ่งหน่อย สายเก็งกำไร สาย day trade อะไรก็แล้วแต่
<chuckles>
อ่า นะครับ แต่ยังไงเนี่ย
ครับ
มี trick ดีๆมาฝากกันอีกแน่นอนนะครับ อ่ะ ยังไงวันนี้ขอบคุณอาจารย์นกนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังไงขอ
ครับ ยินดีครับ
ลาท่านผู้ชมกันไปเลย แต่ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับรายการของเราด้วยนะครับ กด Subscribe ให้ทุกช่องทางของหลักทรัพย์กรุงศรี แล้วก็ของ eFinance ด้วย eFin School เขาก็มีเนื้อหาสาระดีๆ ยังไงก็ลองไป
ครับ
ติดตามกันได้นะครับ อ่ะ โอเค สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีและมีความสุขในการลงทุน ตอนหน้าพบกันใหม่ อี พี หน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ